กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอิโมจิโพสต์ของ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็จะใช้เป็นเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ อยากได้อิโมจิตัวไหนเนาะก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอิโมจิเซาอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ คัดลอกลิงก์ไปเลยนะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่มอ่ะหนึ่งร้อยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้นะก็มีซีรีส์หนังจีนเนาะมาใหม่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบห้าร้อยบาทกันแล้วนะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยมากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันเลยเนาะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะ ไปดูยอดอิโมจิของเรากันเนาะ ก็โพสต์อันนี้นะคะ มีแต่ยอดไลค์กับยอดกดเนาะ อยู่ตรงนี้มี สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดอิโมจิของเราเนาะที่ที่เรากดกันไปนะคะ ก็คืออิโมจิเศร้าเนาะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะพอสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้นะคะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ